គ្រប់ល <finals> ោកប្រធានសមគ្រប់អឹមឌីភីទាំងអស់បានខករៀនឋានប្រធានកับคณะกรรมการและก็ขอขอสวัสดีអឹមឌីភីทุกท่านด้วยครับตัวដល់បងអូនដែលទទួលបានតំណែង Builder និង Founder និងបងប្អូននៅក្នុងបន្ទប់នេះទាំងថៃនៅកម្ពុជាបានและก็ขอสวัสดี Builder Founder กับសមាជិកทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ด้วยครับថ្ងៃនេះគឺជាប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់ JMC ด้บ้านบังการดำในแนะก่อสร้างนักแนสถาปนาลังวันนี้เป็นประวัติศาสตร์แรกที่เราได้รับตำแหน่งใหม่ที่เราจะได้มารับเกิยศในวันนี้สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งเบลเดอร์กับโฟรเดลพอด้วยครับเพืมประธานให้เวลาบ็อกบิคานกับภงทมเปเตกาโมเชียกระผมประธานให้เวลามาจากประเทศกัมพูชาครับเชื่อมเฟอรเชนซีมาดั้งไหนดับบลยชัยนำ ผมเองทำเจนซีมาปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดันไต้ดอมในเบลเดอร์หรฟอฟเดอร์คือเต,ติมแต่เม็ดให้ในเตะบอลบนและตำแหน่งเบลเดอร์กับฟฟเดอร์ในวันนี้เป็นตำแนหน่งไม่มากเลยครับชเปมีการลงเพิ่มจมูกในกรมกลารเงีผมเองก็มีความตื่นเต้นกับทีมงานมากๆได้ปูกอดเมียเอากา้ามาโชว์ในระเวทีการที่นี่ที่ถุกทันได้มีโอกาสได้มายื่นบนเวท,ทีหน้าวันนี้ ปบําเปเซิงปโลกบเทีนได้รับคขามจากท่านประธานของเราเอาไว้ในการทําไงดีคือเจียกลมน็ตระหว่างลกบเทีนสิ่งที่เกิดมาจากวันนี้คือได้กับมอบอุลอาครรบเพิร์มททุกคนอยากได้แบบนี้ไหมครับรงเพิร์ดแมทตื่นเต้นไหมครับทําตัวสกอรอารมณ์แบบนี้พวกเองก็ยอม,มรับในความรู้สึกในวันนี้ธรรมดา,าต่อแต่เยิงงมนได้เจอปกติแล้วเราต้องเป็นตําแหน่งเมนเจอร์ เติบเจิงមានឱកាសមកឆោលលើឆាកនេះរវឹងជិះមានឱកាសដែលយឺនบนเวทีបែបនេះតើតួបានកិត្តិយសពេលលោកប្រធានដែររាប់កិត្តិយសຈາກท่านប្រធានក្នុងເຮົາមិនដែរមកដល់ពេលនេះតែមកដល់នាតាន់នេះលោកប្រធានបានបន្ថែមท่านប្រធានក្នុងເຮົາឲ្យធ្វើมาតំណែងថ្មីតំណែងថ្មីបដល់ឱកាសឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ឲ្យឱកាសកັບភុកท่านទីយู่ក្នុងទីនេះមន្តាសមាជិកមិនថាຈະជាសមាជិកແລະថ្មី คนใหม่ឬសមាជិកចាស់ឬຄົນເກົ່າລວມແຕ່ງອມນີ້ພີລວມທັງງອມນີ້ພີໄປດ້ວຍອາຍສ້າງໂອກາດນີ້បានສາມາດຖ້າໂອກາດນີ້ສ້າງມາກັບມືຫេងໄດ້ດໍາໄລビルダーនិងຟ ൗണ്ട ີ ર ຕໍາແຫນ່ງビルダーກັບຟ ൗണ്ട ີ ર ຖືວ່າເຈົ້າມີຈໍານວນບັນທາຍເອມເພື່ອເຈົ້າມີប្រាក់ຈໍານວນບັນທາຍທໍາໃຫ້ເຮົາມີรายได้ເພີ່ມมากຂຶ້ນមានສັກກະມະພິດຈ្រើនຈຶ່ງມຸນມີທັງສັກກະມິດຂອງປະທານ เราแผนการเล่อมล์มีแผนการเล่อมล์มีแผนแผนการตลาดมาเพิ่มมากกว่าเดิมยึดในเยจะรวมรวมมาแล้ว,วมีในทางดังไงนี้ทว่อเอย MDP ทั้งสมาชิกเอทเทิลตางกันดิทำให้เราทั้งสมาชิกและ MDP มีความวามุ่งมั่นและยุ่งรวมกันด้วยครับมาบ bon นต่างกันดิพี่น,น้องทุกคนครับเยอะแต่ครับ ผ้าซิลเราทุกคนมักจะคอความเป็นผาซิลแต่ยังอัดแอคทิวแต่เราไม่มีความแอคทิฟเลยเป็นแอคทิวอดเม็ได้ผาซิลแต่ถ้าเราไม่มีความแอคทิฟเราจะผาซิบได้ยังไงครับทางในทรงปรามพยาบบบโอนสมาชิกเอาวันนี้ผมอยากจะฝากให้พี่น้องทุกคนรวมจนะทำดีพีรวมทั้งเอ็มดีพีสนบัญองบันผาซิลปถ้าทันได้ับความผาซิบกับเจนซีแล้ว ยังตั้แต่ Active เราต้อง Active เป็นแอคทถ้าเรามี Active มีผ่านซิลเราก็ต้องมี Pa านซิลเยอง Active ถ้าเรา Active เยอังแต่ตัวบานผ่านซิลเราก็จะได้รับผ่านซิบินคำตัวอย่างดับเบชนามันดิตัวอย่างเมื่อวันนี้เพิมตั้งตัวบานจำโน Pa านซิลไปเจนซีผมเองก็ได้รับความผ่านซิบมาแล้วแต่เพิ่ม Active จะมวยเจนซีแต่ผมก็ยัง Active กับ JNC อยู่ ชาวมารเรียนไปลกประเทศผมได้เรียนรู้จากท่านประธานของเรากอดบันก่อสร้างเชนซีมอท่านได้กอ่อสร้างบ<ม>าร <มา S 1> ์เจนซีมามาดามท่านนีิมาถึงวันนี้ชนนมตีมอภพยมวยให้ชนนมตีมาภัยมวย,หยมมเยวยห้เป็นปีที่หยิบเอ็ดมาแล้วเอาไว้เด็กชมบมานสกเก็ตคยสิ่งที่ผมได้เห็นมาวันนี้โลกประเทศนะเอ็กทิฟเรโหดท่านประธานของเรายัางเอ็กทิฟทุกวันอยู่เลย บ,บอกโอนเคยอ่านลงประเทศทำไมใช่ไหมทุกท่านเห็นไหมครับท่านประธานของเรายัางทําอยู่ไหมครับสังหารจึงมุดได้บาทแล้วลอกขวาดาวไหมครับอกายจึงมุนได้บาทเก่งมากขวาดาวไหมครับอจาเจึงมุดได้บาทสุดยอดมากขวาดาวไหมครับพยอมมาเรียนมนันแต่ต้ไปลงประเทศแต่ผมเองเรียนได้นิดหน่อยเองจากท่านประธาน,ยนพยอมพลาดประูออกไ้ครอบยางตอบฉนนี้แต่ผมสามารถเปลี่ยนเป็นมากกว่าสิบปีพยอมบาเทีไปจ้ระเพียบ ผมเองก็มีความเป็นอยู่ดับชนามนล10ปีก่อนเนี่ยเป็นไปจากประตาาเชนซีก่อนที่จะทำเจนซีกรอผมจนมากกรอเหมือนเต้นโคตรจนเลยนะครับกรอเฮ้ยชื่อตีดจนแล้วก็มีปัญหาสุขภาพป่วยด้วยบอมบ่กรอละโม,มไม่ปัญดาชื่อทุกท่านถ้าเป็นคนจนก็พอพอดีนะแต่ผมจนแล้วผมป่วยด้วย บ๊อบอนออกมาเนี่ยได้โจ้เจนซีได้ซา,าจะคือเลือกไหน่ะใครบ้างที่เขาเจนซีด้วยความป่วยบ้างหากยกมือชื่อ,อกระเตชื่อขาดบางลอยเตเปไ็นอะบ๊อบอุ่นชื่อบ๊อบอุ่นมีอารมณ์จังเธอการเตตอนที่ทุกคนมีปัญหาสุขภาพและป่วยเนี่ยอยากอยากทำงานไหมครับแม่ชื่มจีน,จน่าจะคืนผีบุญมาหรอพ่อแม่ก็เป็นคนป่วยที่มาก่อนมานะครับชมก็อโคตรเลยชมอมันชื่อ ผมครอบคนตัวเองที่ผมเองป่วยโปรดดับชนะบนยมโจเจนซีเดชื่อเพราะว่าสิปีที่แล้วที่ผมเข้ามาเจนซีราะความป่วยนี่แหละมันคงพีบอมบอนออกในตีไม่เหมือนพี่น้องที่อยู่ในห้องนี้บักยมอัดชื่อถ้าผมไม่ป่วยยมอัดกอเจนซีตีผมเองก็ไม่ได้รู้จกักเจนซีบักย่อัดชื่อแต่พอผมป่วยยมอัดเชื่อยิงเพิ่ดีผมก็ไม่มีความฝัน มาคุณยมอัลชื่อถ้าผมไม่ป่วยคุณยมอัลขอลาชีบโปรแกรมรอมันพี่ตี้เพรมะแงก็ไม่รู้จักคำว่าเครือขครในวันนี้เอาคนเจนซีขอบคุเจนซีเอาคนโลกประเทศขอบคนท่านประธานของเราเอาคนมองโอนจากออกเดียขอบคนทุกท่านที่อยู่ในฮอ,อนี้เจนซีเจนซีช่วยยึดมินสกัภพเพรียงกายมอมตอมทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยยังโจ๊กเจนท์อาชีบกรรมทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจ จุ๊ยออยอะพลาดมาโดนเจ้าคุศาสนามเริ่มไม่เลยทำให้เราเปลี่ยนแปลงศาสนาของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคนเลยจบเจี๊มวยเจนซีที่ผมประสบความสำเร็จกับเจนซีบาพูดเตรียมตัวศสนาวิสัยทุกคนต้องมีทัศนคติไรื่อยกับนัดตุวศาสนาวิสัยบันใช่ปต้องกำหนดทัศนคติของเราให้ชัดเจนเรียกแผ่นากายบันจำเตอรมีแผนการอย่างชัดเจนมินดวินในตอกล้วน มีวินัยส่วนตัวไปด้วยเพื่อกการกรลบวินัยกาเงี้บอกลุนถ้าเรากรบในการทำวินัยของตัวเองศึกษาเรียนสูตรฉมือลงประเทศนเราต้องมาศึกษากับท่านประธานของเราเรียนอะไรใช่ไหมต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนเข้ไปดามอัใดใจโดยเคลียร์ป่บนเขี้ยอัใดใจโดยเคลียร์เมื่อก่อนผมไม่เป็นเหมือนกันนะครับเขี่ยวมาเรียนในศสาลาเขี้ยแจ้งแต่การเงี้ยนในสาราดิผมเรียนอยู่ข้างนอกกับโรงเรียนผมเรียนแต่เฉพาะการเป็นอยู่ในข้างนอก ខ្ញុំមកធ្វើអាជីវកម្មខ្ញុំបានរៀនជាមួយលោកប្រធានតែខ្ញុំមកធ្វើធុរកិច្ចទីនេះខ្ញុំបានរៀនກັບថាន់ប្រធានរៀនពីការធ្វើចំនួនរៀនរៀនពីការធ្វើចំនួនរៀនចាស់ការមកធ្វើធុរកិច្ចលោកប្រធានមករៀនយើងថាន់ប្រធានឲ្យសອນយើងឲ្យចេះធ្វើការឲ្យយើងធ្វើការងារពេញរៀនពី7សែនរៀនពី7 5សែនរៀនរៀនពី7អត់ច្រឡំទៀតអាចារ្យរៀនការ7 เรียนเรื่องเซเว่นฟังก์ชันของประธานเรียนเอกเดซิชันเรียนเอกเดชันเรียนไนน์สเต็ปเรียนกับไนน์สเต็ปเอาใจทางประมาณนี้ถ้าเราเป็นเรื่องงานทั้งหมดนี้ยอะแต่ปลาเอาไปใช้งานยอะแต่บังเรียนเอาไปสอนต่อเยอดบังเวิร์กเอาไปฝึกต่อให้บันทิเพื่อแต่ตามโครงการทำไมบ่เราประเทรเราก็ต้องตาม ตามเป้าหมายของท่านประธานวางไว้ยีเร่องรอคเป็นทุกเดือนเยีงทุกเราก็ต้องทำ b u i l อร์กับ folder ช่วยโครนไอทำตัวเองด้วยดักความกล้วยและให้ทีมของเราทำไปด้วยการเ,เราก็จะเกินกำไรมาจกกรโจกีรถมันไเย,ยิงแล้วความสำเร็จก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา,ารอยางรถเรายิงทุกอย่างก็วิ่งเข้ามาหาเราสบันหนึ่งคล้ายจะกัปดร้อย่อยเราก็ต้องทำให้สำเร็จหนึ100่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเกออกทุกท่านครับไงนี่วันนี้ชนัตีดับโบยสำหรับพยมชิน่ดับยสำหรับพยมเป็นปีที่สิบเอ็ดสำหรับผมเองประดังปีแรอเริ่มตอนเป็นคนจนจากคนจนประดงปีแรกชื่อเริ่มจากคนป่วยปรางปีปรก,กแหกขมิน้นเอาไว้จิตติเพิ่คนเองจากเป็นที่บุคคลที่ไม่มีอะไรเลยเจเจ,จ,จซีซบานการประการก็มาเรี่เลย ได้เปลี่ยนแปลงความฝันของผมหนวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับดับบลย์เชมสิบเอ็ดปีจมตัวตัวมาประจำนเรปีปเจนซีมาพี้เล่นบาทผมแองได้กําไรจากเจนซีสองยี่สิบล้านบาทไงดิวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องทุกคนยังมันสุขภาพละ่ะยากมีสุขภาพแข็งแรง อยากมีรายได้เพิ่มจังช่วยมนุษย์จังหวัดวิ่งខ្លួនอยากช่วยคนที่อยู่รอบตัวเราจังเอากระดาษสักบรรทัดคล้ายจะการเปิดอยากให้ความฝันของเราใกล้เป็นความจริงเริ่มแต่เมื่อกดแด่ຫມວນเด้อຖືเรื่องเดียวที่ที่เดียวแห่งที่เราต้องทําคือทัวร์จีนซีเราต้องทําจีนซีบาดเอิ้นខ្ញុំសូមប្រាប់៥ភាបងប្អូនទាំងអស់សូមប្រាប់ប្រモーថាជោគជ័យកើតចេញពីកិច្ចសន្យាជាមួយខ្លួនឯង วันนี้อยากจะฝากกับทุกท่านไว้ว่าความประสบความสำเร็จแบบนี้เราต้องทำกับตัวเองต้องเชื่อมันในตัวเองบาซอนนญาไฮถ้าเราตัญญากับตัวเองแต่ทว้บ้านเราต้องทำให้ได้บาซอนาหายถ้าสัญญากับตัวเองแล้วได้กรุปตัมการญญต้องเคารพตตามคำสัญญาของตัวเองยมบานซอนีาผมเองบได้สัญญากับตัวเองว่าท่านรักนอมมาเยอะมันท่านไป้นนำของเราได้สัญญาว่าพวกกันมันเพื่อ ถ้าเราได้ทำกรดัับไรเบานเราก็จะประสบความสำเร็จทําไงีีวันนี้กรุ๊ปคณีดังสัรไรกรุ๊ปเทเบานสัรไรทุกคนทําได้ประสบความสําเร็จคุณย่องเทเบานสับไรพวกเองก็ทําได้ประสบความสําเร็จบอกว่าเธอบานสัรไรกรุ๊ปกรุ๊ปคณทุกคนก็สามารถทําได้ความมีความสําเร็จเหมือนกันนะครับยมสปอกลลกประเทศพวกเองก็ขอขอบคุณท่านประธานอีกครั้งอาคนอมนิเพยต้อออคณี ขอบคนทุกคนที่อยู่หอนีเอาคนอันไลน์ครอบคนท่านอันไลน์เอาคนดับครอบคนดาวไลทุกคนเพียมสัญญาทาผมก็สัญญาว่าเพียมตันทเวเจนซีผมจะทำเจนซีปินไม่จีบประบอกคยมเต็มหนึ่งชีวิตของผมเองเอาคนกันี้ขอบคนวันนี้ ได้ลกประเทศมาประดองราคารคุ้มที่ท่านประธานให้เปิดโอกาสให้ผมเองให้บ้านมาให้บ้านโมโนนี่ให้ได้มาแชร์ประสบการณ์กับให้ถุกทันในวันนี้มาต่อดำแหน่บิลเดอร์โฟร์เดอร์มาต่อจีนโรดเราจะทำตำแหน่งบิลเดอร์ฟร์เดอร์ตลอดไปเลยครับบาออกคนบัตรครับขอบคุณมากนะครับ